เราจะมากินโอมากาเสะที่บ้าน ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จะเอาคำใหญ่เท่าไหนก็ได้อะ อืม มาครับผมจัดไปคำใหญ่ๆครับ อืม
ทำอะไรพี่
เล่นน้ำหาปลาแซลมอนที่บ้านเลี้ยงปลาแซลมอนแต่ว่ามันยังไม่โตกินไม่ได้เนี่ยเนี่ยว่าอยู่เนี่ยเล่นน้ำแต่มือไม่เปียก <laughs> สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผม วันนี้อยากกินแซลมอนครับผมวันนี้เรายังออกจากบ้านไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับผมเราสั่งออนไลน์มาไหมเราจะพิมพ์คำว่าแซลมอนนะถ้าขึ้นร้านไหนก็คือสั่งร้านนั้นเลยแล้วกันนะ มาแซลมอนออนไลน์
อ่า
อ่าโอเค ดีเลยครับผมมีปลาแซลมอนแล้วมีพวกไข่ปลาแซลมอนมีอูนิด้วยเดี๋ยวเราสั่งร้านนี้แล้วกันนะราคาแบบคนรวยกินอ่ะ ขอกดสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันบนโต๊ะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะทุกๆคน
ทุกคน
พูดงี้ไหมทุกๆคนเดี๋ยวไปกินข้าวพร้อมกันนะทุกๆคนเฮียไปเจอกัน อยู่กันบนโต๊ะแล้วนะครับผมอันนี้เป็นสี่เซตที่เราสั่งมานะผมจากร้านแซลมอนออนไลน์มูลค่าทั้งหมดวันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีตังอย่างเดียวนี่แดกไม่ได้แน่นอนต้องกดสั่งด้วยครับผมราคาวันนี้บอกก่อนเลย ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเอาเฮียคนรวยเขากินกันนะเนาะอันนี้เป็นไข่หอยเม่นอย่างเดียวนะผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้เป็นข้าวเขานะนี่ให้ดู ก็จะเป็นข้าวอยู่ข้างในอ่า เป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็จะมีสาหร่ายมาให้ แบบนี้นะครับผมอันนี้คือหนึ่งเซตนะอันนี้ไข่หอยเม่นนี่มาจากฮอกไกโดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเซตอันนี้อันนี้แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ส่วนอันนี้เป็นชุดแซลมอนรวม ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็อันนี้เราสั่งมาเป็นแซลมอนซาซิมินะครับผม แบบแปดร้อยกรัม อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม บอกแล้วมีตังค์อย่างเดียวแดกไม่ได้ ต้องกดสั่งด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันก่อนนะผมแต่ว่าเดี๋ยวเราออกไปชุดนึงก่อนเกะกะไงเดี๋ยวให้เก็บไว้ให้พี่บอล เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะผมเราตั้งใจสั่งมาแบบนี้เพราะว่าเราจะมากินโอมากาเสะที่บ้านเป็นคนที่ชอบกินไข่หอยเม่นแล้วเวลาไปกินที่แบบโอมากาเสะอ่ะมันเชฟทำให้อ่ะชิ้นสองชิ้นอ่ะมันดูแบบไม่จุใจไงนี่สาหร่ายเขาก็จะมีให้แบบอย่างนี้ ทำไมมันสาหร่ายเล็กจังวะนี่ครับผมเราก็เอาข้าวใส่มาแบบนี้
ว้าว
อ่านี่ใส่อูนิครับ นี่ใส่ลงมาปั๊บ
ว้าว
ใส่ไข่ปลาด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น กุ้งกุลาดำลองให้
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้เป็น ปลาทูน่า นะครับผมคำแรกนะครับ อืม ดีอยู่นะ ไข่หอยเม่นอะ
อืม
รสชาติออกหวานๆอยู่ แต่ว่า อันนี้มันออกแบบหวานๆแล้วแบบมีขมนิดๆนะมันแต่ว่าอันนี้มันเป็นไข่หอยเม่นของฮอกไกโดเนาะ
อ๋อ
ไอเรื่องรสชาติแบบขมๆอ่ะเขาบอกว่ามันก็เป็นปกติของหอยนะถ้าคุณลูกค้าต้องการหน้าไหนครับผมเดี๋ยวเชฟปั้นให้กินครับ อันนี้มีทูน่ามีสวายมีกุ้ง ใส่วาซาบิ อันนี้ของคุณลูกค้านะครับ อืม สาหร่ายมันเล็กไปหน่อยนะผมว่า แล้วก็กบทุกอย่างหมดเลยนะผม
อืม
นี่ครับจัดไปครับผม อืม อร่อยดีขึ้นดีขึ้นทั้งของพันประกบเลย อันนี้เป็นชุดคอมโบเลยใส่ทุกอย่างที่เขามีนะครับผมผมว่าคำนี้นี่ยังต่ำเลยเจ็ดร้อยแต่ว่าอันนี้เราซื้อมาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะ นี่ก็จะหมดแล้วนะ
คุ้ม
คุ้มคุ้มเห็นเห็นเห็นไหมจะเอาคำใหญ่เท่าไหนก็ได้ อืม อ๋อ อ๋อ มาครับเยอะไปหน่อย สาหร่ายเริ่มเยอะขึ้น จากหนึ่งแผ่นสองแผ่นเป็นสามแผ่น
หรือว่าเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่สาหร่าย
ใช่ใช่สาหร่ายแม่งก็มีชูรสไปเยอะอย่างที่บอกอ่ะเราจะปั้นใหญ่ขนาดไหนก็ได้เป็นคนชอบกินอะไรคำใหญ่ๆอ่ะมันดูรู้สึกแบบว่าสะใจดีอ่ะ เหมือนโอมากาเสะที่แบบไม่ห่วงเครื่องอ่ะอันนี้น่าจะเป็นหอยเชลล์นะ
อืม
กินจนจะหมดแล้วเพิ่งรู้เนี่ยเป็นหอยเชลล์ อืม
ตรงนี้เลย
อืม เป็นข้าวด้งข้าวด้ง คือสีดีอยู่นะ เนื้อก็ดีนะ อันนี้จากนอร์เวย์เนาะ เริ่มไม่เป็นโอมากาเสะละ เริ่มเป็นข้าวด้งละนี่ครับ อืม เลอะไปหมด เรากินแบบเดิมดีกว่า
อืม
เมื่อกี้มันดูแบบว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไปหน่อย ดูแบบนับไม่ได้อะ
รับไม่ได้ด้วย
ทุกทีก็กินได้อุบาทอยู่แล้ว เฮ้ยแต่ว่าแซลมอนเขาอร่อยมากเลยนะ อูนิก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่อูนิด้วยนะครับผมฟ้าบโหถ้าเกิดเป็นโอมากาเสะเขาไม่ใส่เยอะขนาดนี้นะ
อ่า
นี่คือเพราะว่าเราทำกินเองที่บ้านไงใช่ป่ะ
ใช่
มันก็เลยแบบใส่ยังไงก็ได้
ตามใจฉัน
ใช่ใช่ แล้วที่เอาจริงๆนะ กินอย่างเงี้ย ราคาบอกตรงๆว่าค่อนข้างสูงก็จริง แต่ว่าถ้าเทียบกับโอมากาเสะเราว่าคุ้มกว่าเยอะเลยนะ คือถือว่าราคาแบบโอเคสมน้ำสมเนื้อ ไข่ปลาแซลมอนอ่ะ บางที่อ่ะจะเค็มมากๆ ซึ่งบางที่อ่ะถ้าเกิดดองไม่ดีอ่ะคือแม่งเค็มมากๆเลยนะ อันเนี้ยคือแบบเค็มกำลังดีแบบกำลังอร่อยเลยอะข้อเสียของร้านนี้ร้านเดียวอย่างเดียวก็คือ
อืม คือ
ข้าวมึงเหนียวมาก
เออ
เอาจริงกูบอกออกเลยว่าควรปรับปรุงนะ ข้าวมึงเหนียวมาก อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเราสั่งมาเป็น Delivery ถ้าเกิดว่าคนสนใจอยากสั่งเหมือนชุดโอมากาเสะมากินที่บ้านแบบเนี้ยเราจะทิ้งเพจให้ตรงนี้นะครับผม สั่ง Delivery มากินก็ได้ แล้วก็จริงๆอ่ะ salmon online อ่ะเป็น ร้านในเครือลูกร้านน้องใหม่ของร้านเนตาฟิช
อ่าบุฟเฟ่ต์ผมเคยไปกิน
เออบุเป็นบุฟเฟ่เจ้าเดียวกันที่เนตาฟิช รัชดาที่เดอะสตรีทรัชดาชั้นสี่ก็ถ้าใครอยากจะกินแบบเป็นบุฟเฟ่แบบจัดหนักๆเลยอะไรเงี้ยก็ไปจัดได้ที่นู่นเช่นกันหรือว่าอยากจะกินที่บ้านก็สั่งออนไลน์มาเหมือนกัน เทปนี้ดูกินไปห้านาทีพูดไปสิบนาที
กินมากกว่าห้าแล้วครับ
กินมากกว่าห้าครับ ถ้าแซลมอนชิ้นแบบเนี้ย รสชาติจะอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่ากินสับจะรสชาติอีกอย่างหนึ่งป่ะ
น่าจะเละๆในปาก
แบบกินคำเล็กๆไม่ได้หรอทำไมต้องยัดเลยอย่างนี้บอกเลยว่าก็เราจะทำไมอ่ะใช่ไหมจัดไป
พี่โจ
อืม มันชอบกล่อง อันนี้คือหมดแล้ว ไอ้เหี้ยตอนตอนมมสี่หรือมห้าเขามีเรียนวิชาแบบทำอาหารที่โรงเรียนอ่ะเหมือนกลุ่มกี่คนว่าสี่ห้าคนแล้วแบบจับจับกลุ่มอ่ะแต่ละคนก็คือทำกับข้าวไม่เป็นหมดเลยเว้ยเป็นแล้วตอนนั้นคือเป็นโรคแบบกลัวเตาแก๊สกลัวไฟ
อ๋อกลัวน้ำมันกระเด็น
ใช่เราก็เลยทำอะไรด้วยไหมครับทำซูชิ
เยดโด
ด้วยความคิดโง่ๆเลยนะเขาใช้ข้าวญี่ปุ่นตอนนั้นเราก็ไปซื้อข้าวโรงอาหารมาตอนนั้นซื้อห้าบาทโอ้ถุงเบ้อเร่อเลยตอนนั้นนะ
ล้วนๆล้วนๆเลย
เออล้วนๆเลยเสร็จแล้วเราก็ไปร้านขายของชำในโรงเรียนเว้ยไปซื้อสาหร่ายแบบเนี้ยที่เป็นซองๆมา
อ๋ออ๋อ
เออก็ซื้อมาแผงหนึ่งเลยเฮียแล้วก็ซื้อปูอัดโง่ๆมาหนึ่งแบบหนึ่งแพ็คอะมีประมาณแบบหกเจ็ดอันมั้งจำไม่ได้ละ เราก็เริ่มปั้นซูชิเลย ปั้นโดยใช้มือ ใช้มือขยำข้าวแล้วไอ้เหี้ยข้าวก็ร่วนๆอ่ะบีบจนแบบแม่งเหนียวอ่ะติดปุ๊บไอ้เหี้ยแล้วพีคคืออาหารเนี่ย เขาต้องให้แบบเพื่อนๆช่วยกันชิมให้คะแนนด้วยนะ
หาย
บี้จนแบบแม่งร่วนจนแม่งติดเหนียวอ่ะแล้วก็เอาเหี้ยสาหร่ายมาอย่างนี้เลยแปะแปะอัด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 แล้วก็เอาปูอัดอ่ะวางเว้ยแล้วก็ม้วนเสร็จไอ้เหี้ย ข้าวแม่งไม่คล้ายๆแบบข้าวกับสาหร่ายแม่งไม่ติดกันอ่ะอ่าเหี้ยกูใช้น้ำลายเลยใช้น้ำลายเลย
<laughs>
ใช้แปะป้ายปุ๊บสาหร่ายแม่งเหนียวปิดไอ้เหี้ยอยู่แล้วก็ทำอยู่งั้นอ่ะโคตรเหี้ย
เหี้ยจริง
แล้วก็ไปวางเลยไอ้เหี้ยครูให้ตก
ๆ
ครูไม่ชิมด้วย นั่นแหละครับผม
เขาคงเห็นวิธีทำหรือเปล่า
เห็นเห็น
ชิบหายแล้ว
คือเพื่อนๆก็เห็นไงไอ้เหี้ยบางคนก็ทำกะเพราโง่ๆอ่ะทำที่ทำแบบ ทำเหี้ยแต่ก็ก็ดีกว่าของกูอ่ะ <laughs> ครูแบบว่าไอ้เหี้ยมึงใช้น้ำลายขนาดนั้นเลยอะ ครูไม่แดก
จบละ
เพื่อนๆก็ไม่แดกปรับตกเลย เออนั่นแหละเป็นความหลังพอไม่พอแบบว่าเราทำซูชิเนี่ยเริ่มเหี้ยแล้วเห็นไหม
แล้ว <laughs>
โหเริ่มแบบว่าใส่อารมณ์ เริ่มแบบเป็นอย่างนี้แล้ว
เป็นความทรงจำ
ใช่
วัยเด็ก
อืม คนญี่ปุ่นก็คนญี่ปุ่นก็ใช้มือป่ะปั่นข้าวคนไทยอะคนไทย
คนไทยตกข้าวเหนียว
จกข้าวเหนียวจกข้าวเหนียว
อืม
อืม นะครับผมอันนี้เป็นถ้วยที่สามนะครับผมอย่างที่บอกว่าผมสนุกกับมันมากเลยไหนๆวันนี้มันจะเละแล้วก็เละให้ถึงที่สุดเลยแล้วกันนะเรามาทำเป็นโอนิกิริใช่ไหมครับผม
ใช่
เป็นข้าวปั้นสามเหลี่ยมแต่ว่าของเราจะทำเป็นบอลเกงกินะครับผม
ใช่ โอเคกิ
ใช่ใช่เราต้องประกบ
ใช่
นี่เราล้างมือแล้วนะเมื่อกี้ อะไรงานสร้างเสริมอะไรประสบการณ์ชีวิต
นั่นสปชใช่
อ๋อแล้วมันจะมีกพอ
กพอดิ
การงานพื้นฐานอาชีพเออกะว่ากูเรียนจบที่โรงเรียนนี่คือออกมาเป็นแม่ค้าพ่อค้าขายอาหารอะไรเงี้ย
วิสาหชีพ อ่า วันนี้ได้เป็นสมใจแล้วครับ
วันนี้ได้สมใจแล้วครับเอานี่ไหมไส้นี่มันน่าจะ
อ่า
น่าจะดีหน่อย ไอ้ เนี่ยความสนุกของสั่งวัตถุดิบจากร้านมากินที่บ้านมันก็สนุกอย่างเงี้ยนะ
เออ
ไปโอมากาเสะทำไม่ได้นะเชฟตบหัวทิ่มเลยนะทำอย่างเงี้ย
เขียนบอกมึงทำเหี้ยอะไร
เออเชฟมึงทำอะไรเนี่ยมึงออกจากร้านกูเลย อยู่บ้านทำได้ไงอันนี้คือแบบว่าตามจินตนาการเนาะ
อ่า ความทรงจำในวัยเด็ก
ความทรงจำในวัยเด็กตอนสมัยเรียนกฟอ ปรับตกด้วย เฮียทีนี้
อะไรเงี้ยไป
เดี๋ยวเราต้องประกบให้มันแบบปิดให้มันมิดดิใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย นี่ไงโอนิกิริ
โอ้โห
ข้าวมันเหนียวเกินไปเอาจริงเนี่ยเห็นปะเราก็ปั้นได้แล้วก็นี่อัดแน่นหน่อย
โอ้โห เฮ้ย
เหมือนมะล่ะ
จอ
โหบอกเลยชิ้นนี้นี่หลายพันน่ะ เราจะลากันไปด้วยก้อนนี้แล้วกันนะครับผมก้อนนี้เป็นพันน่ะประกอบด้วยแซลมอนไข่ปลาแซลมอนแล้วก็อูนิเนาะ
กินไงวะ
กินยังไงวะเฮ้ย อืมไส้ร้อนๆเลย
ยอด
เพราะมีแต่ ขนมปังไส้ทะลัก อันนี้ซูชิไส้ทะลัก
ใช่
อืม โหดีอ่ะ
สุดยอด
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม อันนี้ครับพี่บอล
โอเคใจเย็นครับ
อย่าเราเล่นเราเล่น ลากันไปด้วยคำนี้นะครับผม ซูชิปลาแซลมอนนะครับ อยากกินไงแซลมอนสมใจอยากเลย อืม โอ้ยชื่อ เป็นการกินโอมากาเสะแบบ บ้านๆบ้านเลยง่ายๆเลยสกปรกด้วย
มันบ้านด้วย
ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ร้านแค่เอาทิ้งเพจมาให้แล้วเนาะ ตรงนี้อีกทีก็ได้นี่นะครับผม แล้วก็เทปหน้าเราจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม เนี่ย
นี่
มันเลอะข้าวอ่ะ มาเฮีย